สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องคือเก่าจ้า แลงนี้ยายอ้วนค่ะ มาเฮ็ดแนวเฮ็ดแลงเฮ็ดงายกินข้าวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นไทยเนาะค่ะเนาะ หุงข้าวเจ้าพี่น้อง หุงข้าวเจ้า ปล่อยแล้วอายถ้วยถ้วยอยู่ ถ้วยถ้วยอยู่ สิกินกับหยังวะติ ว่าสิต้มจืดซดฮ้อนๆ ล้างผักกัน ต้มจืด ผักตังสายเฮาก็ซื้อมาเรียบร้อย บ่ใส่หลายบ่เฮ็ดหลายค่ะพี่น้อง พอได้ซดรองคอเนาะ ต้มหลายก็กินบ่เบิด ต้มหลายก็กินไม่หมด กับข้าวได้หยังแน่ติ มื้อนี้ยายอ้วนขี้คร้านเฮ็ดเด้อพี่น้อง สิต้มแต่ต้มจืดนี่ล่ะ ข้อยขอขี้คร้านจักมื้อนะพี่น้อง ข้อยได้หยังติพุ้น แกงเผ็ด แกงเผ็ดเนื้อ ประมาณนั้นล่ะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น บ่ได้เฮ็ดก็เอามาโชว์หมู่เด้ ยำหูหมู ข้อยเหลียวเบิ่งทรงสิแม่นพี่น้อง ข้อยไปเขยใส่ถุงกัน เอาเขยใส่ถ้วยก่อนเด้อ เขยใส่ถ้วยโชว์กัน นี่พี่น้อง หน้าตาเขยออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ล่ะ เห็นมันเป็นตาแซ่บก็เลยซื้อพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดละทีแรก โอ้ย เป็นตาแซ่บอยู่ตั๊วล่ะ ก็เลยซื้อ ลองชิมมันกัน แซ่บอยู่ ถุงละ 30 บาท เฮาก็จะไปต้มจืดกินกับเนาะจ้ะ ซดน้ำรองคอ รสชาติใช้ได้อยู่จ้ะพี่น้อง เมนูขอข้ามจักมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ไปต้มตะจืดเฮาบาด น้ำขึ้นค้างหม้อแล้วพี่น้อง บ่ต้มหลายเด้ ต้มเอาเจาะ ได้จักซดจักถ้วยนี่เนาะ ต้มเอาเจาะ ผักเฮาเตรียมแล้ว เฮาก็จะมีหมูเด้งใส่จักหน่อยหนึ่งนี่ ซื้อมา 35 บาท ก็สิใส่จักหน่อยเพราะมันแซ่บเนาะ สิมีหมูเด้งแล้วกับผัก ให้หม้อเดือดก่อน เฮาจั่งสิใส่ หม้อเดือดแล้ว เฮามาเอาหมูเด้งลงเลยจ้ะ หมูเด้งลงกันจ้ะ โอ้ย เหี่ยซ้ำ โอ้ย ต้มจืด ต้มจืด ให้เป็นลูกละคำไหมจ้ะพี่น้อง ลูกละคำ บ่ได้เฮ็ดกินสองสามเทื่อพุ้นบ่ เมนูกินง่ายๆ เนาะพี่น้อง ต้มจืด แนวกินแนวอื่นเฮาก็มีแล้ว เป็นตาแซ่บอยู่ตั๊วล่ะ แซ่บ หลายเลย หลายเลย เป็นตาแซ่บ หมูเด้ง หมูเด้ง เอาละ ไปแต่เฮ็ดกินอีกบัดลุนเฮานี่จ่งไว้ หลายแล้ว มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บอยู่ข้อยว่า เห็นบ่ หมูเด้งว่าซั่นเพิ่นว่า หมูเด้ง หมูเด้ง ก็สิใส่ผักกาดขาวลงไปเนาะ บัดนี้ ใส่ผักกาดขาวลงไป วุ้นเส้นกับผักตังสายลงไปแล้ว จะแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยข้อยว่า แซ่บบ่เด้อเนาะ เขาซื้อเขาเจ้ากะ 40 50 พุ้นเด้อ นี่เขาซื้อเพิ่นกิน อันเฮาซื้อผักซื้อหยังมา เฮาก็ต้มกินเองเฮา ก็เป็นใหม่ๆ เนาะจ้ะ ถ้าเฮาซื้อเพิ่นก็จักเพิ่นเฮ็ดแต่ยามใดเนาะ แม่นบ่จ้ะ บ่ว่ากันล่ะ ยามเฮาง่ายเฮาก็เฮ็ดเอา ยามเฮายากเฮาก็ซื้อเพิ่น เอาละจ้า คลิปนี้ฝากเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ยายอ้วนแหน่เด้อค่ะเด้อ กับข้าวง่ายๆ บ้านๆ เฮาจ้ะพี่น้อง ต้มจืดหมูเด้งค่ะพี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ ฝากไว้ส่ำนี้นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ